ตัวเราใจเราความคิดเราเป็นของเราเราคือคนควบคุมมัน เราคือผู้เลือกเราไม่ใช่ผู้ถูกเลือก ดังนั้นจงเชื่อมั่นและศรัทธาในสิ่งที่ทำถ้าเราทำดีเราก็ทำไปเถอะ แล้วปล่อยเรื่องแย่ๆออกจากชีวิตเราได้แล้ว ขอโทษทุกอย่างที่เราคิดมาเพียงแค่เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไร ขอโทษนะที่ฉันไม่จดจำแต่เรื่องไม่ดี ขอโทษนะที่ฉันย้ำทุกข์มาตลอดชีวิตของฉัน ขอโทษนะ ที่ฉันชอบจดจำแต่ภาพและมองแต่สิ่งที่ไม่ดี ขอโทษนะ ที่ฉันชอบรู้สึกแต่เรื่องราวลบๆเข้ามาในชีวิตฉัน ขอโทษนะ ที่ฉันรู้สึกแย่กับทุกเหตุการณ์สถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิตฉัน ขอโทษนะ ที่ฉันนั่งอมทุกข์มาตลอดหลายสิบปี ขอโทษนะ ที่มีคนดีผ่านเข้ามามากมาย แต่ฉันมักจะไม่ได้จดจำสิ่งที่พวกเขาทำดี ฉันมักจะจดจำแต่สิ่งอันเป็นเรื่องราวเลวร้ายสำหรับชีวิตฉัน เมื่อคุณเริ่มขอโทษแล้วสิ่งหนึ่งที่ครูเรียกมันว่าการปูพรมแดงของจักรวาลจะเกิดขึ้นกับคุณ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่เคยขอโทษสิ่งใด สิ่งนั้นจะยังคงดำเนินการต่อ ดำเนินการต่อ เช่น คุณยังรู้สึกแย่ในทุกๆ ปีของวันนี้ มันก็จะเกิดเหตุการณ์แย่ๆของทุกปีในวันนี้